มารไม่มี
ฮะ
บารมีไม่เกิดอุปสรรคขัดขวางเนี่ยไม่ต้องไปรอหรอกมันมาอยู่แล้วในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างไม่เป็นอุปสรรคขับรถออกจากบ้านรถก็ติด
อาครับ
รถติดก็เป็นมารแล้วเนี่ย
อื
เป็นแต่ว่าเราจะร้อนใจไหมอ่ะ
ม ครับ
เราจะหงุดหงิดไหมอ่ะ
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0638945666
พระพุทธเจ้าตรัสแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย นอกจากมนุษย์จะบรรลุธรรมเบื้องสูงแล้วเนี่ย เทวดาทวยเทพก็บรรลุอีกนับจำนวนเป็นล้านล้านเป็นโกดโกด
อืม
มากมาย
ครับ
แต่ไม่ปรากฏเลยนะว่าอบายภูมิได้บรรลุไม่มีสักตนเลย
โอ้
ไม่มีสัตว์สักตนไม่มีเปรตสักตน
ครับ
ไม่มีโอกาส
อื
ดังนั้น
ม
การเกิดในสุคติภูมิเนี่ย จึงมีโอกาสสูง
โอ
มีโอกาสสูง
้ อืม
ที่จะ ได้บรรลุธรรม
ครับ
ในขณะที่ตนเองเกิดเป็นเทพนั้นๆชั้นนั้นๆในขณะเดียวกัน
อืม อืม
เกิดเป็นมนุษย์อาจจะได้พบพระพุทธเจ้าก็มีไม่ได้พบก็มี
ครับ
ซึ่งก็เคยมีคนถามเหมือนกันว่ามีเฉพาะในพระพุทธศาสนาใช่ไหมที่จะได้บรรลุพระนิพพาน
ฮะ
ก็ต้องตอบว่า ในศาสนาอื่นไม่ได้กล่าวถึง
อืม
ก็เลยไม่ทราบ
ครับ
ไม่มีศาสนาใดกล่าวถึงพระนิพพาน
ฮะ
มีเฉพาะศาสนาพุทธศาสนาเดียว
ครับ
แล้วนิพพานเนี่ยโดยความหมายก็ ไม่ใช่ภาษาที่จะมาถามตอบกัน
อืม
ไม่ใช่ภาษาที่จะมาอธิบายในทางคำพูด
อืม
กล่าวได้ว่า คงไม่มีใครจะรู้เรื่องพระนิพพานบรรลุพระนิพพาน
ฮะ
ได้จากคำพูด
อื
พระนิพพานเป็นภาษาแห่งการปฏิบัติ
ม ครับ
เป็นภาษาแห่งปัญญา
ฮะ
คือ ได้ตอบท่านผู้ถามหลายครั้งสนทนากับพิธีกรหลายครั้งแล้วว่าเรื่องนิพพานเนี่ย ไม่ยุติด้วยการสนทนา
อืม
แต่จะยุติด้วยการปฏิบัติ
ปฏิบัติจริง
เปรียบดังรสชาติ
ครับ
ต่อให้เขียนเลอเลิศยังไงอร่อย น้ำตาลหวานพริกเผ็ดพูดไปเถอะสักวันหนึ่ง
ครับ
แต่ไม่ต้องพูดเลยเอาพริกเข้าปากแล้วเคี้ยว
อืม
ความเผ็ดก็
<chuckles>
บอกได้เลยว่ามันเผ็ดยังไง
อืม ครับ
ก็ขอเปรียบเทียบให้ฟังอย่างนี้ดังนั้นที่ว่ามารไม่มี
อืม ฮะ
บารมีไม่เกิด
ครับ
ก็มีความหมายดังที่อธิบายมา
นั่นคือแสดงว่าถ้าเกิดเราเป็นคนณตอนนี้ก็อาจจะไม่ต้องรอให้มารมาก็ได้คือสร้างบารมีเลยดีกว่า
ก็ต้องขอเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งว่าอุปสรรคขัดขวางเนี่ย ไม่ต้องไปรอหรอกมันมาอยู่แล้ว คือในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างไม่เป็นอุปสรรค
อา
ออกขับรถออกจากบ้านรถก็ติด
อาครับ
รถติดก็เป็นมารแล้วเนี่ย
อื
เป็นแต่ว่าเราจะร้อนใจไหมอ่ะเราจะหงุดหงิดไหมอ่ะ
ม ครับ อ๋ออุปสรรคทุกอย่างเลยเนี่ยคือถ้าเกิดตีว่าเป็นอุปสรรคแล้วคือมารแล้ว
เรียกว่ามารละเช่นอยากจะรีบไปทำงานมีคนมาปาดหน้า
อา
จอดรถ
ครับ
ชกต่อยกันยิงกันไปไม่ถึงที่ทำงานตายแล้ว
ครับ อืม อ๋อ
นั่นก็เจอเทวบุตรมาร <laughs> ก็ โรคภัยไข้เจ็บก็เป็นมารอะไรก็เป็นมารมีด้วยเหรอที่ไม่เจอมารในแต่ละวันในแต่ละวัน
โอ้โหแสดงว่าถ้าเกิดหลวงพ่อพูดอย่างนี้มาเนี่ยเจอทุกวันเลยนะเนี่ย
ก็นั่นไงสามีภรรยาก็อารมณ์เสียก็มารกันนะ
อ่า
อารมณ์เสียใส่กัน บึ้งตึงใส่กัน แล้วก็แก้ไขมารใช่เปลี่ยนเป็นยิ้มแย้มเข้ากันเอาเทวดามาเจรจากัน
อืม ครับ <laughs>
เธออย่างนั้นฉันอย่างนี้พ่ออย่างนั้นแม่อย่างนี้
ครับ
มารก็ ผอมลงตัวเล็กลง
โอ
ดังนั้น้ก็ มารไม่มีบารมีไม่เกิดมันใช้ได้ในชีวิตประจำวันใช้ได้ในหน้าที่การงานทั้งนั้นแต่ต้องมีอุปกรณ์มาสู้กับมารนะ
ครับ
เจอปัญหาก็ต้องใช้ปัญญาใช้ขันติความอดทน
อืม ครับ
ใช้ความเพียรต่อเนื่อง นั่นแหละบารมี10ประการที่พุทธเจ้าเอาชนะมารนั่นแหละคืออุปกรณ์ที่จะมาเป็นอาวุธห้ำหั่นกันกับมาร
โอ้ โอ้ เคลียร์เลยหลวงพ่อขอบคุณครับ
เจริญพร
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 063-894-5666